สมมันเจิญคุณครูบาอาจารย์บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนเมียนฤทธิ์ดับตื่นน
เออ แต่ว่าลำเพลงนี่เขากับเพลงนี่นี่สุดเนาะ
อันเจ
เออ
อันนี้เพลงนี้โอเค
ิญเปรียเนียงโสมา
แม่นแต่ว่าเพิ่นเอาแล้วไหม
เอ
สิวิกา
เสียดาย
แม่
เทว
อันนี้
นา
เสียดายเออแม่
มันสาดี
เทวีห
มันมันเข้าใจเออ
สง่าดีแม่นเออสง่าดี
เนาะ มันบ่อันนั้น
แม่น
มันบ่อิหยังเกาะไวแม่นเกิน
อืมไว้
เดชะบารมีองค์
ไป สำหรับเด็กน้อยเลยล่ะนี่
แม่น
คือเอาไปไวแต่ผู้ใหญ่ก็ดี
เทวี
เนาะ
สีชัย
เออ
เอาเมธรณีแล้วก็สาวิกาโสวิกานี่เนาะอันนี้อยากได้เพลงนี้ไหม
วรมัน กนประนมหนอ
แต่อันนี้โอเคเลยนี่
แม่น
คือจั่งมันซ้อมมื้อแรกอะน่ะเออ
แม่น แม่นเออ
เพลง
แบบว่า
แต่ว่าเดี๋ยวซ้อมเพลงนั้นก็อาจจะชินดอก
แม่น
แต่อันนี้โอเคเลยนี่เนาะ ง่ายง่ายท่า
กับสุดล่ะ
นะโมตัสสะนะมามหังเปรียเนียงโสมาสีวิกาเทวนาคเทวี
แม่น
มาตานังอรหังวันทาสา
จำได้แล้ว
เออเราก็จำได้
ธุ
นั่นแหละสุด
เออ
อย่าไปจับหนู
ปาลิน ปาลินมานี่ลูกปาลิน
มาลินมานี่ลูกมาลินมานี่มานี่ก่อนค่ะ
ปาลิน
แต่ว่าเพลงนี้น่ะสวยแม่น
อืมเพลงนี้อะไรอืม
บ่ แต่ว่าแม่น แต่ว่าเพลงนี้อาจจะสับสนว่า เออ บ่ชิน
อืมเพลงนี้ล่ะสาดีเนาะจำได้เนาะเออ
แม่นช้าดี ดนตรีก็เชื่อง
แม่น
นางรำ
เนาะ
เพลงเนี่ยสวยเลย
เออมาเขาเจ้าจ้างอืมอืม เราเป็นตาเบิ่งก็ผู้ใหญ่ดีบางทีอะ
ผู้ใหญ่หน้ามันเหี่ยวแล้วเนาะ
แม่นเออ
บางคนแต่งหน้ามันก็แบบ
เออ เป็น
เออ คันเครื่องสำอางบ่ดีน่ะคือจบอะ
จบอืม นี่เขากับสุดเลยเนาะ
โม เอยอันเจิญ โมเสวยเฮยนา กระยามบูเจีย โม เอยอันเจิ
ก็สิไปตัดคลิปไว้จังซี่นะ
ญ โมเสวยเฮยนา
เอาเป็นรูปภาพโปสเตอร์ไหม
กระยามบ
ว่ามีนางูรำผู้นี้เข้าไปในนี่เอีอ
เจ ย
แต่ว่ามื้อมื้อนั้นก็
เปรียเนียงโสมาสิวิกา
มื้อนั้นก็
คนน่ะคนน่ะก็ไปตัดเองดอกนี่ว่า
เทว อันเจนโม
คนงานบักใหญ่แล้วว่า
อันเจนโมเสวยให้นา
จากว่าผู้ใดมาแล้วว่า
อันนี้อันนี้มันก็บ่อลังการคือจั่งในงานอีหลีเนาะ
แม่น แม่น
เปรียเนียงโสมาสิวิกา
อันนี้ก็เหมือนการซ้อมแม่น
แม่นบรรยากาศก็บ่แม่นอันนั้น
เทวี อันเจนโม
บ่มีใบ
อันเจนโมเสวยให้นา โนเอนาสถิตสถาน ผลบานตะตินรูดเอ้ยนา โนแอนาสถิตสถาน บนบ้านตะติน
Panebee นี่มั่นใจ
แม่น
รูดเอ้ยนา
มั่นใจ
บ่สับสน
แม่นบ่สับสน
ทรงบุญญามหานาคี เทวี บารมีเพไพศาล
เออเนาะแล้วมันก็น่าแม่นางอันนั้นเลยเนาะคือในรูปไหม <laughs>
ทรงบุญญามหานาคี
คือแม่นางรำอยู่
เทวี บารมีเพไพศาล น้อมเนเกอันตรม
คือออนซอยงามเด้อ
จำใน สตรีผู้
เออยิ้มน้ำในลูก
ส
เพิ่นมีบักกล้องบักหลายเด้กล้องอ้อมเลยดิ
อืม น้อมเนเจอันตรม จำใน สตรีผ
จากเดินู้เนาะ
สา
ได้หมดเลยเนาะ
เออสิเป็นสาวแล้วเนาะ
เรือนดวงแก้วดวงธรรม
จะเป็นสาว
แมว
บูชา มาลา
แต่แรกก็บ่ต้องไปเฮ็ด
ขอคุณองค์พระนาง
เอาผู้ใดโทรหาอ้อย